รัฐบาลผมว่าได้พูดไปแล้วว่านี้เราแก้ปัญหาแผนที่ประเทศไทยหมดแล้วนะครับพูดคำว่า one map one map แต่ผมไม่เห็นออกมาสักที การที่เคยบอกว่าพี่น้องชนเผ่าทำลายป่าวันนี้ผมยังยืนยันนะครับแผนที่ประเทศไทยตั้งแต่เชียงรายถึงประจวบเนี่ยที่พี่น้องผมอยู่นะป่าที่สมบูรณ์ที่สุดเอาแผนที่ตั้งแต่ปี 2,400 กว่ามา overlay แต่ละปีและปี 2,565 วันนี้นะครับแผนที่ที่ป่ายังคงอยู่ตรงไหนและพี่น้องชาติพันธุ์อยู่ตรงไหนผมคิดว่าอันนี้คือข้อมูลวิทยาศาสตร์เอาความจริงมาไว้บนโต๊ะโดยใช้เทคโนโลยีอวกาศนี่แหละครับแก้ข้อกฎหมายแก้ปัญหาต่างๆที่มันคาอยู่ในพื้นที่คาอยู่ในข้อกฎหมายที่ไม่รู้ว่าจะทำแล้วก็157ไม่ทำก็157ผมคิดว่าเรื่องอย่างเงี้ยเทคโนโลยีอวกาศที่ผมสัมผัสเนี่ยนะครับเท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยมันจะนำไปสู่กระบวนทัศน์ใหม่ๆมันนำไปสู่เรื่องวิธีคิดที่จะนำไปสู่ให้การใช้เครื่องมือที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ว่าเถียงแบบข้างๆคูๆเหตุผลแค่นั้นนะครับมันต้องมีองค์ประกอบหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์ขึ้นมาในการทำงาน เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมมานพคีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ครับท่านประธานครับ ตอนเด็กๆเนี่ยครับที่บ้านผมไม่มีไฟฟ้านะครับการรับรู้และความเข้าใจเรื่องอวกาศเนี่ยมันจะผ่านเรื่องเล่า ผ่านนิทาน ผ่านตำนานแล้วเราก็จินตนาการไป ว่าอวกาศเป็นอย่างนี้ นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจินตนาการล้วนๆนะครับท่านประธานครับ ทีนี้พอผมโตขึ้นมาได้มีโอกาสทำงานเนี่ยผมคิดว่า รายงานเรื่อง New Space นะครับแล้วก็ Space Economy เนี่ยผมอยากจะอภิปรายในประเด็นเรื่องสังคมนะครับผมคิดว่า ผมได้มีโอกาสได้ใช้เทคโนโลยีอวกาศเนี่ยแบบไกลๆครับท่านประธานซึ่งผมเองไม่มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีที่มันเป็นเรื่องทักษะเป็นเรื่องเทคนิคเลยครับ ผมคิดว่าประเด็นสำคัญคือที่เกี่ยวข้องในชีวิตผมก็คือเรื่องของการบริหารจัดการที่ดิน การบริหารจัดการเรื่องของไฟป่า การบริหารจัดการเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญกับสังคมไทยครับท่านประธานครับ หลายๆเรื่องเนี่ยผมคิดว่าข้อถกเถียงไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมกฎหมายระเบียบจารีตประเพณีสุดท้ายกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนที่ขัดแย้งกันน่ะมันแก้ปัญหา นะครับผมยกตัวอย่างเรื่อง GPS นะครับอันนี้สำคัญมาก เรื่อง GIS ทั้งหมดนี่นะฮะ ผมบอกกับชาวบ้านบอกกับเจ้าหน้าที่ที่ทะเลาะกันนะครับผมคิดว่าคุณจะเอาเหตุผลอะไรก็ได้นะครับมาเถียงกันแต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะเถียงดาวเทียมที่อยู่บนฟ้าได้อันนี้ผมคิดว่าเป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาเบื้องต้น หลายๆพื้นที่ครับท่านประธานครับจบลงด้วยเทคโนโลยีนะครับตรงนี้นะครับ การบริหารจัดการ ตัวทรัพยากรโดยเฉพาะเรื่องไฟป่าเนี่ยเมื่อก่อนเราก็เถียงกันว่าไฟป่าเกิดจากไร่ข้าวโพดเกิดจากชาวบ้านเผาทีนี้เรามาดูผมยกตัวอย่างเชียงใหม่ง่ายๆครับเชียงใหม่มีพื้นที่อยู่ประมาณ10 ล้านไร่เป็นป่าเตลัง 60% ปรากฏว่าไหม้เยอะที่สุดเนี่ยภาพถ่ายทางอากาศ ผมจำชื่อภาพถ่ายดาวเทียมไม่ได้เบอร์สกาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะปรากฏว่ามันไหม้เกือบทุกที่ เฉลี่ยแล้วไหม้3 ล้านไร่ไหม้ที่ไหนบ้าง อันนี้ข้อมูลเชิงประจักษ์จะนำไปสู่การแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนไทยเนี่ยเทคโนโลยีตรงนี้มันต้องอยู่ใกล้และเข้าถึงง่ายครับท่านประธานครับ ไม่ใช่เฉพาะจิสด้าที่เดียวครับจะต้องกระจายให้อบท. จังหวัดทุกที่เนี่ยเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ทันทีคือไม่จำเป็นที่ต้องเข้าใจระบบเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับ ผมไม่เคยเรียนเรื่อง GIS มาก่อนเลยครับท่านประธานแต่ว่าผมใช้ GPS ได้ ผมพออ่านแผนที่ได้ว่าพิกัดยังไงว่ามาตราส่วนยังไงและ การโอเวอร์เลย์แผนที่แต่ละส่วนเนี่ยมันจะนำไปสู่ความเข้าใจในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ท่านประธานนะว่า กรณีเรื่องไฟป่าเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรา ทำนายได้ว่าประสบการณ์ของเราตั้งแต่ปี 50 มาถึงปี 65 66 67 นี่นะครับว่าพฤติกรรมของลมอากาศกระแสลมและพฤติกรรมความแล้งเนี่ยจะนำไปสู่วิกฤตอะไรอันนี้ผมคิดว่านำไปสู่การบริหารจัดการได้และข้อถกเถียงที่เป็นข้อถกเถียงที่จะ ชี้นิ้วไปให้ใครเป็นคนผิดเนี่ยกระบวนการวิทยาศาสตร์ทางอวกาศเนี่ยจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้สังคมเข้าใจ นะครับเรื่องที่สองเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องป่าครับผมว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่าการที่เคยบอกว่าพี่น้องชนเผ่าทำลายป่าวันนี้ผมยังยืนยันนะครับแผนที่ประเทศไทยตั้งแต่เชียงรายถึงประจวบเนี่ยที่พี่น้องผมอยู่นะป่าที่สมบูรณ์ที่สุดเอาแผนที่ตั้งแต่ปี 2,400 กว่ามาโอเวอร์เลย์แต่ละปีและปี 2565 วันนี้นะครับแผนที่ที่ป่ายังคงอยู่ตรงไหนและพี่น้องชาติพันธุ์อยู่ตรงไหนผมคิดว่าอันนี้คือข้อมูลวิทยาศาสตร์ นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่แต่ว่าระบบที่มันมีอยู่เนี่ยจะยังไม่เพียงพอทำอย่างไรข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายความรู้บุคลากรความพร้อมอะไรพวกนี้จะต้องเคลียร์ออกให้หมดต้องเขียนในกฎหมายครับท่านประธานครับประเด็นสุดท้ายเรื่องสำคัญและทุกคนก็รออยู่แล้วครับว่า อยากจะเห็นข้อมูลนะฮะ รัฐบาลผมว่า ได้พูดไปแล้วว่านี้เราแก้ปัญหาแผนที่ประเทศไทยหมดแล้ว นะครับพูดคำว่า one map one map แต่ผมไม่เห็นออกมาสักที ถ้าเรามีเทคโนโลยีตรงนี้นะครับไอ้ one map ที่คุณว่ามาขีดแล้วมาทำโดยกันนะผมว่ามันไม่มีปัญหา ไอ้โฉนดที่ออกไปแล้ว200,000 กว่าแปลงที่บอกว่ามีปัญหาไม่มีปัญหาเนี่ยเอาความจริงมาไว้บนโต๊ะโดยใช้เทคโนโลยีอวกาศนี่แหละครับ แก้ข้อกฎหมายแก้ปัญหาต่างๆที่มันคาอยู่ในพื้นที่คาอยู่ในข้อกฎหมายที่ ไม่รู้ว่าจะทำแล้วก็157ไม่ทำก็157ผมคิดว่าเรื่องอย่างเงี้ย เทคโนโลยีอวกาศที่ผมสัมผัสเนี่ยนะครับเท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยมันจะนำไปสู่กระบวนทัศน์ใหม่ๆมันนำไปสู่เรื่องวิธีคิดที่จะนำไปสู่ให้การใช้เครื่องมือที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ว่าเถียงแบบข้างๆคูๆเหตุผลแค่นั้นนะครับมันต้องมีองค์ประกอบหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์ขึ้นมาในการทำงาน สุดท้ายครับท่านประธานครับเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าถึงแม้ว่าผมจะห่างไกลไม่เข้าใจเรื่องระบบเทคโนโลยีอวกาศเท่าไหร่แต่อย่างน้อยที่สุดผมมีโอกาสได้ใช้ในส่วนเล็กๆส่วนนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดมาสามารถที่จะทำให้ คนตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะครับเข้าถึงเทคโนโลยีปุ๊บเนี่ยมันนำไปสู่ความกระจ่างหรือความเข้าใจในปัญหาในระดับพื้นที่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้เกิดนะครับก็คือว่าอาจจะต้องไปเขียนลงไปในกฎหมายนะครับที่จะต้องทำให้เรื่องทั้งหมดที่ผมอภิปรายและที่กรรมการได้ศึกษามาเนี้ย หนึ่ง ผมคิดว่าระบบสนับสนุนการนำไปใช้ นะครับมันต้องไม่กระจุกและมันต้องไม่ใช่เรื่องผู้เชี่ยวชาญครับ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต้องมีจริงนะครับจะต้องไปสร้างจะต้องไปทำจะต้องไปออกแบบแต่คนไปใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้ครับอย่างโทรศัพท์ผมนะฮะ ทำมาจากอะไรผมไม่รู้แต่ผมใช้เป็น นะครับผมคิดว่าอันนี้ระบบคิดอย่างนี้ระบบสนับสนุนอันนี้ต้องอยู่ในกฎหมาย อันที่สองก็คือว่า ต้องกระจายให้ไปทั่วถึงพื้นที่นะครับ กระจายให้ทุกคนโดยเฉพาะหน่วยงานในระดับพื้นที่เนี่ยเข้าถึงประชาชนเข้าง่ายนะครับผมสรุปโดยสรุปของสรุปนะครับท่านประธานผมเห็นด้วยกับรายงานของกรรมาธิการแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ที่สำคัญก็คือว่าจะทำอย่างไรให้เทคโนโลยีตรงนี้ อยู่ในการควบคุมดูแลของเราด้วยไม่ใช่ว่าเราไปหายใจด้วยจมูกของคนอื่นครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ค่ะกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันในนามของคณะกรรมาธิการนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่ให้การอภิปรายให้ข้อคิดเห็นคำเสนอแนะนะคะต่อคณะกรรมาธิการนะคะก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะท่านสลันทิมสุวรรณนะคะท่านมานพคีรีภูวดลนะคะท่านภาสกรเงินเจริญกุลท่านศาสตราจารย์กนกวงตงานแล้วก็ท่านคารมพลพรกลางนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในทุกท่านเลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมานพคีรีภูวดลนะคะท่านภาสกรท่านอาจารย์กนกแล้วก็ท่าน มานพท่านคารมนะคะได้พูดถึงว่าการที่คณะกรรมาธิการได้ดำเนินการในเรื่องของกิจการอวกาศเนี่ยคืออาจจะเป็นสิ่งที่แบบมันให้ประโยชน์ต่อภาคเอกชนหรือในเรื่องของมองในมุมของเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือไม่เป็นข้อควรระวังที่ท่านได้ให้คำเสนอแนะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรรมาธิการนะต้องเรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่านนะคะว่าทางกรรมาธิการเราเนี่ยได้มองในเรื่องของการทำกิจการอวกาศเพื่อ นะคะประโยชน์ของประชาชนทุกภาคส่วนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำมองเห็นถึงพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดความอยู่ดีกินดีจากการที่เราจะมีในเรื่องของการศึกษาเรื่องสเปซหรืออวกาศตรงนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคณะกรรมาธิการของเรานะคะก็ต้องเรียนเลยนะคะว่าในเรื่องการทำกิจการเหล่านี้เนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของงบประมาณนะคะแต่ดิฉันเองเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ได้ จัดให้มีการ เรียกว่ามีการสัมมนามีงบประมาณในการสัมมนานะคะซึ่งท่านดร.พันเอก เศรษฐพงศ์มลิสุวรรณนะคะท่านก็ไปดำเนินการตามที่ท่านมานพคีรีภูวดลนะคะได้กล่าวถึงเลยนะคะเป็นรูปแบบนั้นเลยนะคะที่วิทยาลัยเทคนิคเวียงป่าเป้านะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะเราได้ไปทำการวิจัยเนี่ยแล้วก็สร้างห้องทดลองเป็นเรื่องเกี่ยวกับอวกาศตรงนี้ก็เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่รวมทั้งพี่น้องประชาชนจะได้มีประโยชน์นะคะจากกิจการอวกาศเพราะเราสามารถที่จะใช้ความรู้ตรงนี้เนี่ย ในการที่จะดูในเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมในเรื่องของป่าไม้ในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของภัยพิบัติในเรื่องของเกษตรในเรื่องแหล่งน้ำนะคะทุกอย่างเลยสามารถที่จะดำเนินการผ่าน กิจการนี้ได้นะคะแล้วก็เป็นรูปธรรมนะคะทั้งนี้เนี่ยก็เรียนเชิญนะคะเพราะว่า ช่วงประมาณปลายสัปดาห์นี้นะคะทางคณะกรรมาธิการก็จะขึ้นไปนะคะตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นรูปธรรมเลยนะคะท่านสมาชิกคะเพราะว่ามีห้องทดลองที่เป็นส่วนที่จะให้นักศึกษาได้มีโอกาส เรียนรู้นะคะตรงนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่กรรมาธิการได้ให้ท่านสมาชิกได้เห็นว่าเราไม่ได้มองถึงคนที่อยู่ในชุมชนเมืองไม่ได้มองถึงในภาคธุรกิจไม่ได้มองถึงภาคเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเดียวนะคะเรามองถึงพี่น้องประชาชนตาดำๆเรามองถึงเกษตรกรเรามองถึงคนที่อยู่ห่างไกลนะคะว่าเขาจะได้รับผลประโยชน์จากการที่เราได้ศึกษาและก็ดำเนินการในเรื่องกิจการอวกาศอย่างไรนะคะที่ฉันอยากจะให้ในเรื่องของตรงนี้เนี่ยนะคะส่งเสียงดังๆไปถึงนะคะ ทางรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีที่มีความเกี่ยวข้องนะคะว่าวันนี้เราพูดกันเรื่องอวกาศเนี่ยไม่ได้พูดกันถึงว่าบางคนก็ไม่เข้าใจคิดว่าศึกษาเรื่องปากท้องก่อนดีไหมที่จะไปเรื่องนอกโลกนะคะไปเรื่องแบบที่มันอยู่ไม่ได้เกี่ยวแบบไม่ได้อยู่ในบริเวณที่มันจะกินได้อยู่ได้แต่จริงๆต้องเรียนว่า ถ้าเราได้มีโอกาสได้ไปศึกษาอย่างจริงจังนะคะเราจะรู้เลยว่าสิ่งนี้เป็นความสำคัญแล้วก็เป็นความจำเป็นเป็นเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยตรงเลยนะคะอย่างที่ดิฉันแล้วก็ท่าน ท่านดร.เศรษฐพงศ์ได้เรียนแล้วนะคะว่าเราสามารถที่จะใช้นะคะความรู้ในเรื่องของภาพถ่ายแล้วดาวเทียมผ่านดาวเทียมตรงนี้นะคะให้เกิดประโยชน์ต่อทุกมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาประเทศไทยให้เท่าเทียมกับประเทศอื่นๆในโอกาสต่อไปได้นะคะแต่สิ่งที่เรากังวลก็คือเราก็ในกรรมาธิการของเรานะคะก็ได้เชิญกฤษฎีกานะคะแล้วก็ผู้มีความรู้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะซึ่งดิฉันก็ยินดีมากๆเลยที่ได้มีผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของ อวกาศในเรื่องของกิจการอวกาศหรือเรื่อง Space Economy เนี่ยเป็นจำนวนมากแต่ก็ต้อง เสียดายอยู่ส่วนหนึ่งคืออาจจะขาดการสนับสนุนหรือการผลักดัน ฉะนั้นเนี่ยสิ่งกังวลของกรรมาธิการ2ประเด็นก็คือในเรื่องของกฎหมายซึ่งถามจากกฤษฎีกาแล้วคาดว่า อาจจะต้องใช้เวลานานเป็นปีแต่ในระหว่างที่ยังไม่มีกฎหมายมารองรับอย่างเป็นรูปแบบเนี่ยนะคะอย่างเป็น ถูกต้องเนี่ยก็อาจจะต้องมีกฎกระทรวงหรือมีระเบียบต่างๆนะคะที่ออกมาเพื่อที่จะกำกับดูแลให้เกิดความเรียบร้อยนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือสิ่งที่น่าห่วงใยแล้วก็จะเสียดายอย่างมากนะคะเพราะว่าในคณะกรรมาธิการได้เชิญ ทางอาจารย์หรือผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้เนี่ยได้พูดถึงว่า คือต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่คนที่มีความรู้แต่ไม่ได้รับความสนใจนะคะก็จะสมองไหลออกไปต่างประเทศเยอะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นนะคะกรรมาธิการชุด DS ของดิฉันและก็เพื่อนสมาชิกทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ได้อยากทำรายงานเสนอแล้วก็ให้พับไว้ในลิ้นชักนะคะอยากให้เกิดการนำมาเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังนะคะก็จะดำเนินการนี้ต่อไปนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่เรายังทำอยู่ต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ กิจการอวกาศที่เมื่อกี้ท่านเศรษฐพงศ์บอกแล้วว่าเรายังมีภาค2นะคะเดี๋ยวก็คงจะได้มานำเสนอเพื่อนสมาชิกในโอกาสต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านประธาน